สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา เริ่มการ กินขนมกันนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ว้าว นะคะ เป็นป๊อปอิดดีค่ะ ไข่ดาวนี่ค่ะ โอ้ ไข่เหลืองหายไปไหนแล้ว อืม อ้าวไข่ไหนอ่ะ เป็นแค่นี้เหรอคะ เป็นไรคะ อืม เอามาต่อ มันมาต่ออ่ะไอ้ลูกพี่มูล ต่อ
โอเค อ่ะเราพอละอ่ะวันนี้ Cherpaeng ทานเยอะแล้ว Cherpaeng ก็บอก
ไม่ใช่ มันจะต่อ
พอแล้วลูกอ่ะบอกบอกท่านผู้ชมก่อน ชื่อชื่อขนมอะไรยังไม่เห็นบอกเลยลูกอ่ะโชว์หน้ากล่องหน่อยค่ะอ่ะ
ทำไมจะกินนิดเดียว
Cherpaeng พอแล้วค่ะ เมื่อกี้นี้หนูกินไปแล้ว
ทำไมทำไมจะกินนิดเดียว
ให้กินอีกชิ้นเดียวค่ะ อีกชิ้นเดียวชิ้นสุดท้าย
อันนี้ชิ้นอะไร
โอเคโคคาโคล่าค่ะ อ่ะแล้วบอกบอกท่านผู้ชมด้วยอ่ะสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ
ไม่ สนใจสั่งซื้อได้ไหมคะ
อ่ายี่ห้ออะไรคะ อะไรลูก
เพชรน่ะ
พิซซ่าอ่ะโชว์หน้ากล่องดูใกล้ๆเลยค่ะ โอเค อ่าสำหรับคลิปนี้ โอเค อ่ะยูทูบเบอร์พูดเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ค่ะ ตามกด กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บาย